อายไหม เป็นแบบ เป็นคนที่ คุยกับพี่อยู่อายไหม ที่แบบ คนที่เราคุยอยู่ต้องมาแบบกินบุฟเฟ่เปิดรับบริจาค
อายอะไร อะไรเราช่วยเขาได้เราก็ทำ เราไม่ได้บอกว่าบังคับให้ใครต้องทำอะไร เราช่วยได้แบบไหนเราก็ช่วย
มันต้องเอามาชนกัน ไม่ใช่มันต้องเอามาชนกัน แบบ One Man and the River อ่ะ
อันนี้เหรอ
ใช่เป็นรูปหัวใจ นี่หัวใจในแบบของเรา
ไม่เคยเห็น
ก็เพิ่งคิดออกนี่แหละ
คิดเองเหรอ
ผมสัญญากับณิชาไว้แล้วนะครับ ถ้าภารกิจที่นครพนมแล้วก็ท่าแขก เสร็จสิ้น ผมจะพาณิชาไปเที่ยวที่เขาใหญ่นะครับ วันนี้นะครับ ผมพาเด๋อซานตองนะครับมากิน บุฟเฟ่ที่เขาชอบนะครับ กินบุฟเฟ่ก็ต้องสั่งแบบ พอดีตัวนะครับไม่ใช่สั่งแล้ว กินไม่หมดนะครับ แซลมอน แซลมอนแซมทำไมอ่ะหัวเราะอะไร
เขาค่ารีวิวเยอะ
ก็มันกลัวไม่เห็นไง แซลมอนซาซิมินะฮะโอ้โห
เอ้า